สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะอยู่พื้นที่ขนาด 292 ตารางวาเลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบายพื้นที่ใช้สอยเยอะๆเลยนะคะ แปลงนี้ พื้นที่กว้างสะอาดค่ะ ด้านหลังบ้านนะคะ สามารถปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ได้เลยนะคะทุกท่านพื้นที่กว้างมากค่ะ ราคาเพียง 790,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัวค่ะ อยู่ที่ หนองยะไซนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ 790,000 บาทต่อรองได้ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต ห่างจากตลาดหนองยะไซ 8 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ถมแล้วค่ะ อยู่ห่างจากถนนดำ 400 เมตรด้วยกันนะคะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ